สวัสดีครับ นี่ก็เราจะมาเสียบยอด สายพันธุ์ทุเรียนที่หายากในภาคใต้ นี่คือสายพันธุ์จากจังหวัดอุตรดิตถ์ สายพันธุ์หลงลับแล ผมสับสนเลยครับหลงลับแลกับลิมลับแลจำชื่อไม่ค่อยได้ นี่ก็ลักษณะใบประมาณนี้ครับ ลักษณะใบ ใบทั้งหลังจะออกสีทองทองครับ แววแววสีทองครับ ผมไม่แน่ใจว่าชื่อหลงลับแลหรือว่าลินลับแล ซื้อมาก็ จำไม่ค่อยได้ นี่ก็เราจะมาเสียบยอด สายพันธุ์ทุเรียนโบราณของดังที่จังหวัดอุตรดิตถ์ คือของ หลงลับแลหรือว่าลินลับแลครับ นี่ก็เราจะมา ทำเสียบยอด นี่ก็เราตัดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็เรา
Kan dah.
เนี่ย นี่ครับ เราปาดลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ครับ ให้เป็นยาวนิดนึง แล้วก็ น่าจะไป นี่ก็เราเอาออกมีด นี่ก็ เราปาดเรียบร้อยแล้วครับ เราพยายามกิ่งนี้เราตัดยอด ของยอดกระดงครับ เพื่อจะได้กิ่งข้าง เราปาดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทำเชียงคนนี้ครับ เรามาเสียบใน ที่เรา นี่ครับ ต้องเอียงข้างใดข้างหนึ่งครับ เพื่อ แผลที่เราบาดไว้จะได้ติดกับเนื้อเยื่อครับ
Malu sikit tak tadi kenapa.
นี่ครับ เราเอา พลาสติก ของ เรือที่ใช้แล้ว มาพันเลยครับ ทำได้แบบนี้ครับ ต้องให้แน่น เพื่อจะได้ ไม่สะเทือนครับ ทำแบบง่ายๆ ติดไว ประมาณนี้ครับ นี่ก็เราจะได้กิ่งกระโดงครับ เราไว้ไอ้กิ่งข้างเป็นกิ่งข้างนี่ครับ นี่ก็ ถ้าเราเอายอดที่ ยอดนี้ก็เราจะได้กิ่งกระโดง นี่ก็กำลังจะงอกนะครับ หลังจากนี้ก็เราทำให้เสร็จ เราจะพยายามจะเอากี่ต้นก็เราต้องไปบ่มที่เอาถุงพลาสติกไปบ่มไว้ครับ ครับนี่คืออาจารย์ของเราครับ เสียบยอดต้นทุเรียน ปาดให้แหลมครับ พยายามเอามีดที่คมที่สุด หลังจากนี้ก็เราเสียบเข้าไปข้างใน เสียบนะครับ จะได้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เบลอๆ นะ หลังจากนี้ก็เราเอาพลาสติกพันให้แน่น ต้องชิดข้างใดข้างหนึ่งครับ ถ้ากิ่งพันธุ์ความใหญ่ไม่เท่ากันก็ต้องชิดข้างใดข้างหนึ่ง ประมาณนี้ครับ นี่ก็เสร็จไปแล้ว 3 ต้นครับ เราจะตัดยอดทุเรียนป่า ยอดทุเรียนป่า ประมาณนี้ ความสูงก็ นี่ครับ ฝีมือครับ เป็นอาจารย์นะครับ Teman-teman semua, mari kita lihat cara hubung pucuk durian หลงลับแล Teman-teman semua daripada Malaysia, Indonesia, mari lihat cara hubung pucuk durian หลงลับแล หลินลับแล Cara membuat sangat mudah sekali. Kita buat hubung pucuk durian. Hubung pucuk secara cepat. Potong pucuk durian kampung, durian butir, durian hutan. Kita ambil bibit pokok durian yang baik, hasil yang harga yang mahal. Buah durian ini 1 kilo harganya 1,500 kok duit Siam. Cara membuat macam ni. Potong biar tajam. Kita buka durian kampung setengah ecir. Nanti kita akan masukkan bergabung dengan durian kampung. Durian ini bibit. Cara buat macam ni. Kita akan biar kemas macam ni. Teman-teman semua, mari kita lihat hubung pucuk durian.
นี่ก็ทุเรียนที่เราเสียบยอดเรามาบ่ม ในดินประมาณนี้ครับ
Apa kok nung kok takut nung. Kok awak siap dah manja.
ครับ นี่ก็เป็นสายพันธุ์ทุเรียนฮาจีครับ ทุเรียนป่าทุเรียนฮาจี เรามาเสียบยอดทุเรียนฮาจี เป็น สายพันธุ์ของ ทุเรียนป่า นี่ก็ ที่เราเสียบแล้ว ใบใหญ่ครับ งามสวยงาม นี่ก็จองแล้วแถวนี้ครับ นี่ สวยๆครับ นี่โซนนี้ก็หมอนทอง หมอนทอง แล้วก็หมอนทอง แถวนี้จองมาแล้วครับ จองแล้ว นี่ก็หมอนทองส่วนมากก็คนนิยมเป็นพืช เศรษฐกิจก็หมอนทอง ดูครับงามๆยอดครับ นี่ก็โอชีน้ำดำ เป็นสายพันธุ์ของมาเลเซีย ชะนีทอง นี่ก็เป็นมังคุด ทุเรียนมังคุดที่เสียบยอดมาแล้ว
Ni nak
นี่ครับเสียบยอดของปีนี้ครับ ออกลูกไวใส่ปลูกในเข่งก็ออกลูกได้ เป็นสายพันธุ์ ของพื้นเมืองที่นี่ครับถ้าเสียบยอดแล้ว ไม่ต้องรอนาน แค่ 2-3 ปีก็ ออกผลแล้วครับ
Nak tengok.
นี่ครับ
Logo.
นี่ก็เป็นมังคุด มังกิส นี่ก็เป็น
Nama panggil.
ส้มแขกอาเซกลูโก อาซัมกลูโก อาซัมกลูโกโอโบบุจก นี่ครับ มันก็ในถุงกำลังเสียบยอดอยู่ครับ มังคุด ทำแบบง่ายๆครับประมาณนี้ครับ เสียบยอดแล้ว เอาถุงพลาสติกมาคลุมอย่างนี้เองไม่ยากครับ ครับ วิดีโอนี้ก็เรารีวิวเพียงเท่านี้ก่อนครับ Cocok tanam tanaman.